ครับ สวัสดีครับ มาดูงานติดบัวนะครับ ติดบัวตกแต่งนะครับ ติดบัวตกแต่งนี้ก็วันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ สั่งบัวมา100กว่าเมตรนะครับ เนี่ยผนังตกแต่งด้านข้างก็จะติดแบบนี้นะครับ ตัวข้างหน้าต่างเป็นหน้าต่าง เปิดบานสลับ2ช่องนะครับ ด้านบนตรงกลางก็เดี๋ยวแต่งหินทรายนะครับหินทรายสีเขียว นะครับนี่ก็เหลือฝั่งโน้นอีกด้านหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ การติดบัวนะครับ ติดบัวก็ยิงแดบตามไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะดูงานดูเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวตรงกลางติดหินทรายตัวนี้ หินทรายสีเขียวนี่ตารางเมตร380นะครับ นี่บัวก็ น่าจะใกล้เคียงนะครับมันจะเหลือสัก3เส้นนะครับ มุมบัวตามขอบก็จะตัด45องศานะครับตัด45แล้วก็ติด บัวก็ติด2คนข้างบนคนนึงข้างล่างคนนึงข้างล่างค่อยตัด การติดบัวใช้สว่านโรตารี่เจาะเลยนะครับเจาะเข้าไปแล้วก็ใส่พุก เบอร์8นะครับเราทั้งขัน น็อตเข้าไป น็อตก็อยู่ การติดบัวตกแต่งนะครับ บัวเวลาทำสีก็จะทำสีอีกสีหนึ่งนะครับสีคาดเป็นคาดผนัง นะครับมันจะได้เป็นมิติของบ้านนะครับทำไมก็ใส่คิ้วใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ งานก็ เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับนี่เข้างวด ที่5นะครับ เดี๋ยวขึ้นฝ้าเสร็จก็จะเปิดงวดที่5นะครับงานตอนนี้ก็ไปสัก เกือบ70หรือ 80% แล้วนะครับ ข้างในทาสีรองพื้นปูนใหม่ ซุปเปอร์โค้ท อันนี้ติดทีวีนะครับ ว่าก็เสร็จไป 2-3 ห้องแล้วนะครับ ก็เริ่มยิงแผ่น ติดว่า โอเคครับ อัปเดตหน้างานวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ